สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับบอล PROUD ทู PRE HOME นะครับวันนี้นะครับอากาศดีมากนะครับเราพาทุกท่านมาอยู่กันที่หมู่บ้านพฤกษ์ลดาบางใหญ่สองนั่นเองนะครับถามว่าโครงการนี้นะครับมีจุดดีจุดเด่นยังไง และเดินทางมาอย่างไรนะครับตัวโครงการเนี่ยเราเดินทางมาจากเส้นรัตนาธิเบศร์นะครับที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเส้นที่อยู่ตรงข้ามกับตัวเซ็นทรัลเวสเกตนั่นเองนะครับฝั่งตรงข้ามเวสเกตเนี่ยมันจะมีถนนหนึ่งที่เรียกว่าถนนเลียบคลองนะครับให้เลี้ยวซ้ายเข้าถนนเลียบคลองมานะครับตรงมาเรื่อยๆสักประมาณสามโลนะครับก็จะเจอกับหมู่บ้านพฤกษ์ลดาบางใหญ่สองอยู่ด้านซ้ายมือของทุกท่านนั่นเองนะครับเข้ามานะครับตัวบ้านของเราเนี่ยจะอยู่ซอยที่สิบสามนะครับบ้านเลขที่ เก้าสิบห้าทับหนึ่งเก้าเก้า นั่นเองตัวบ้านเลขที่สวยมากเนาะแล้วก็นอกจากเลขที่สวยแล้วเนี่ยตัวบ้านยังมีไซส์ที่ใหญ่นะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าโอ่โถงนะครับแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยที่เยอะมากเพราะว่าบ้านหลังนี้เขาต่อเติมไว้เยอะมากเลยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับบ้านหลังนี้ตามมาเลยอยู่ด้านหลังบอลแล้วนะครับ โอเคเริ่มต้นกันที่หน้าบ้านนะครับตัวบ้านของเราเนี่ยมีขนาดทั้งหมดห้าสิบสี่ตารางวานะครับ ตัวแค่ตัวบ้านนะมีพื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยหกสิบตารางเมตรนะครับไม่รวมกับส่วนต่อเติมเนาะแล้วก็มีทั้งหมดเนี่ยสามห้องนอนสองห้องน้ำด้วยกันมีแอร์ให้ทั้งหมดเจ็ดตัวเลยทีเดียวนะครับเจ็ดตัวนี้ แบ่งเป็นสามตัวอยู่ในบ้านนะครับแล้วก็อีกสี่ตัวเนี่ยอยู่ในส่วนต่อเติมเดี๋ยวเราพาทุกท่านเนี่ยมาดูในโซนแรกกันก่อนตรงนี้เนี่ยของเราเนี่ย จะเป็นโซนลานจอดรถนะครับสามารถจอดรถได้ถึงสองคันเลยทีเดียวถ้าเราลองดูลักษณะนะครับก็คือสามารถเสียบเข้ามาด้านนี้ได้หนึ่งคันแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งคันนะครับแล้วก็ตัวบ้านเนี่ยตรงนี้เป็นทีเด็ดของเราเป็นส่วนต่อเติมตรงนี้เรายังไม่พาเข้าไปดูเราพาไปดูในตัวบ้านก่อนมาครับตามมาตามมา เอาละครับคุณผู้ชมอันนี้เราก็เข้ามาในตัวบ้านกันแล้วนะครับโซนแรกโซนแรกที่เราจะได้เจอกันเนี่ยอันนี้จะเป็นโซนสำหรับห้องนั่งเล่นนะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถวางเป็นเซตโซฟาตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยทางเจ้าของก็มีการติดชุด built-in ไว้ให้นะครับเราสามารถเอาทีวีเนี่ยมาติดเป็นทีวีติดผนังตรงนี้ได้เลยนะครับชุด built-in ตรงนี้ก็มีการตกแต่งไว้อย่างดีนะครับเป็นตัวกระจกนะครับแข็งแรงทนทานนะครับข้างๆข้างๆกับตัวชุด built-in ตัวนี้เนี่ยเราก็จะเจอกับห้องอเนกประสงค์อ่าห้องนี้ ห้องนี้เนี่ยเราสามารถเก็บของได้นะครับเพราะว่าทางเจ้าของเนี่ยทำเป็นตู้เก็บของไว้แล้วก็อันนี้เนี่ยสามารถเก็บอ่ามันจะมีตัวที่เป็นประตูนะครับเราสามารถเปิดตรงนี้ได้นะซึ่ง มันจะเป็นห้องเก็บของใต้บันไดนั่นเองนะครับโอเคสำหรับห้องนี้เนี่ยบอลมองว่ามันเป็นห้องอเนกประสงค์นะเราสามารถใช้เป็นห้องทำงานหรือว่าเป็นห้องสำหรับแต่งตัวของท่านผู้หญิงหรือว่าใครที่มีลูกๆนะครับเราก็สามารถใช้ห้องนี้เป็นห้องของเด็กอ่อนได้นะเดี๋ยวเราไปโซนต่อมากันดีกว่าเนาะ อ่าโซนต่อมาของเรานะครับขยับเข้ามาจากห้องนั่งเล่นเนี่ยตรงนี้เราก็จะเจอกับเป็นโถงองอ่างอยู่ตรงนี้เราสามารถวางโต๊ะทานข้าวไว้ตรงนี้ได้เพราะว่าโซนต่อมาของเราเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เราทะลุไปถึงห้องครัวนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องห้องครัวกันดีกว่ามา โอเค ตัวห้องครัวของบ้านหลังนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนที่ทางเจ้าของเนี่ยก็คือตัวโครงการเนาะโครงการเขาให้มากับตัวบ้านนะครับ ซึ่งมันจะเป็นห้องครัวเล็กๆ แต่ว่าทางเจ้าของของเราเนี่ยได้ทำการ ต่อเติมนะครับ เป็นห้องครัวด้านหลังบ้านเอาไว้ ซึ่งเราสามารถเปิดทะลุจากตรงนี้ได้นะครับ อ่าตรงนี้เราก็จะเจอกับเซตเคาน์เตอร์บาร์นะครับที่เราสามารถทำครัวหนักด้านหลังบ้านได้เนาะแล้วก็ใครที่ชอบทำผัดกะเพราเนาะประเทศไทยกินผัดกะเพราเป็นหลัก <laughs> นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือสามารถทำอาหารหนักๆได้เลย ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นที่จะเข้าบ้านเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูชั้นสองกันดีกว่าอ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนที่ขึ้นไปชั้นสองฝั่งตรงข้ามห้องครัวของเรานะครับ จะมีเป็นห้องน้ำเนาะซึ่งห้องน้ำเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำขนาดเล็กๆก็คือเป็น bathroom มาแหละเราสามารถใช้อาบน้ำแล้วก็เป็นสุขภัณฑ์ได้เนาะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันเป็นยังไงมาครับเอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชั้นสองนะครับซึ่งชั้นสองของเราเนี่ยจะมีทั้งหมดสามห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องน้ำนะครับตรงนี้เนี่ยด้านซ้ายมือของบอลเนี่ยจะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับซ้ายมือของบอลหรือขวามือของท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ทางซ้ายมือของท่านผู้ชมเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะครับซึ่งจะมีสองห้องด้วยกันส่วนด้านหลังของบอลนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับซึ่งห้องน้ำตัวนี้จะเป็น share bathroom นะครับสามารถเปิดเข้าได้ทั้งทางฝั่ง master bedroom แล้วก็ทางโถงทางเดินชั้นสองนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องแรกกันก่อนเนาะห้องแรกของเราเนี่ยเป็นห้องนอนเล็กนะครับที่อยู่ทางขวามือของบอลมาครับ เอาละครับห้องนอนนี้นะครับก็ทางเจ้าของเนี่ยเขาได้ติดเป็นวอลเปเปอร์ที่เป็นโทนอิฐเอาไว้นะครับก็จะให้ความรู้สึกที่ดูสว่างนะครับแล้วก็ชั้นสองเนี่ยปูด้วยพื้นลามิเนตมันก็จะตัดกับโทนวอลเปเปอร์ได้ดีมากเลยนะครับแล้วก็ชั้นเนี้ยก็จะมีการติดแอร์ไว้ด้วยห้องนี้เนาะมีการติดแอร์ไว้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็จะมีม่านแบบนี้ให้หนึ่งตัวนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกห้องหนึ่งกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับห้องนี้นะครับห้องนี้เนี่ยจะไม่มีการติดวอลเปเปอร์อะไรไว้นะครับแต่ว่าจะทาสีผนังด้วยสีขาวพื้นๆปกตินะครับแล้วก็มีแอร์ให้อีกหนึ่งตัวเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีม่านตรงนี้ นะครับให้อีกหนึ่งชุดเหมือนกันเนาะห้องนี้เนี่ยก็บอลมองว่าสำหรับใช้เป็นห้องรับแขกก็ได้นะครับสำหรับที่ว่าเรามีแขกมาบ้านแล้วเขามาค้างเนาะเราก็สามารถทำห้องนี้เป็นห้องสำหรับรับแขกได้เนาะเดี๋ยวเรามาดูที่เด็ดของบ้านหลังนี้กันนะครับนั่นคือ Master Bedroom เนาะมาดูกันว่าจะใหญ่ขนาดไหน นะ เอาล่ะครับสำหรับ Master Bedroom ของเรานะครับให้ความรู้สึกที่โอ่โถงใหญ่มากนะครับแล้วก็มีการติดม่านแบบนี้ไว้ทุกหน้าต่างเลยแล้วก็จะมีแถมฟรีเฟอร์นิเจอร์ซึ่งเป็นชุดสำหรับเก็บเสื้อผ้าไว้หนึ่งตู้นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมี built-in ที่สามารถติดทีวีไว้ตรงนี้ได้ด้วยแล้วก็มีแอร์ให้อีกหนึ่งตัวด้วยกันนะครับส่วนด้านหลังของกล้องเรานะครับก็จะเป็นทางทางเข้าห้องน้ำนะครับซึ่งเป็น share bathroom กับตัวห้องน้ำที่อยู่ตรงโถงทางเดินนั่นเองนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูรอบนอกกันดีกว่าว่าส่วนต่อเติมบ้านของเราเนี่ยใหญ่ขนาดไหนและมีอะไรที่เป็นทีเด็ดทีเด็ดกันบ้างนะครับ เอาล่ะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นส่วนต่อเติมของบ้านหลังนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ ล็อกนะครับ และทุกล็อกจะมีแอร์ให้ทั้งหมดทุกห้องเลยนะครับอ่ะละเดี๋ยวเราเข้ามาดูล็อกแรกกันก่อนดีกว่านะครับ ทางเข้าหลักจะอยู่ตรงนี้ อ่าพอเราเข้ามานะครับ ตรงส่วนต่อเติมเนี่ยจะตกแต่งในสไตล์ของสไตล์ loft นะครับ จะจะออกดูเหมือนทำเป็นร้านกาแฟก็ยังได้ หรือจะทำเป็นออฟฟิศก็ได้นะครับ แต่บอลมองว่าสำหรับตรงนี้นะทำเป็นออฟฟิศเนี่ยคุ้มกว่านะ เพราะว่ามีการแบ่งเป็น partition ไว้เป็นล็อกๆเรียบร้อยเนาะ แล้วก็สามารถแบ่งเป็นแผนกการตลาดอยู่ตรงนี้ แผนกเซลล์อยู่ตรงนี้สามารถแบ่งแผนกได้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็มีการกั้นไว้เรียบร้อยด้วย มาละ เดี๋ยวเรามาละ <laughs> เอาละ เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันครับ มา อ่า อันนี้ก็จะเป็นแนวยาวเข้ามาแบบนี้เลยนะครับ อ่าสองห้องนี้เนี่ยก็จะมีเป็นกำแพงกั้นเอาไว้นะครับ แล้วก็มีประตูสามารถเปิดทะลุเข้ามากันได้ ส่วนห้องนี้เนี่ยทางเจ้าของเนี่ยก็มีการกั้นเป็นกระจกแบบนี้ไว้นะครับ ซึ่งเราสามารถ รวมเป็นห้องเดียวกันได้ด้วยวิธีการแบบนี้ครับ ชึบ อ่า เราสามารถรวมเป็นห้องเดียวกันได้นะครับ แล้วก็หรือถ้าอยากจะประหยัดแอร์นะครับ เราก็อาจจะปิดแอร์ตัวนี้ไว้แล้วเปิดไว้แค่ตัวเดียวก็ยังได้เลย ตรงนี้ตรงนี้ ก็จะมีประตูลับนะครับ ซึ่งสามารถเดินออกไปทางโถงทางเดินด้านข้างได้นะครับ ตรงนี้ทะลุเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นล็อกสุดท้ายของเรานะครับ ซึ่ง เราสามารถชมวิวหรือทำสวนตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งจะสามารถทำเป็นห้องผู้บริหารตรงนี้ก็ยังได้เลยเนาะ แล้วก็สามารถแบบมีวิวด้านหลังบ้านให้ดูนะครับ เป็นสวนเล็กๆสวนหย่อมเล็กๆได้มาเดี๋ยวเราพามาดูอีกจุดหนึ่งครับ ซึ่งเป็นจุดด้านหลังบ้านนะครับ หลังบ้านของเราเนี่ยมีทีเด็ดอะไรอยู่ตามมาเลยครับ ตรงหลังบ้านของเรานะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถเดินทะลุ มาจนถึงห้องน้ำที่อยู่หลังบ้านได้ ห้องน้ำหลังบ้านของเรามีอะไร มีอ่างจากุชี่นั่นเองนะครับอ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นทีเด็ดของบ้านหลังนี้เหมือนกัน เนาะ เอาล่ะครับ เดี๋ยวเรา ไปจบคลิปกันดีกว่าว่าความรู้สึกของบอลนะครับที่ได้มารีวิวบ้านหลังนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เอาล่ะครับความรู้สึกของบอลนะครับที่ได้มารีวิวบ้านหลังนี้นะอันดับแรกเลยนั่นคือบอลชอบตรงที่ว่าพื้นที่ใช้สอยเยอะมากนะครับแล้วก็สำหรับหลาย ๆ ท่านนะครับที่กำลังเปิดบริษัทใหม่นะครับแล้วก็เหมือนต้องการเป็นโฮมออฟฟิศนะครับก็สามารถซื้อบ้านหลังนี้ไว้ได้นะเพราะว่าตอบโจทย์เรื่องของส่วนต่อเติมมากนะครับซึ่งสามารถทำเป็นออฟฟิศได้เลยนะครับแล้วก็พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านเนี่ยก็ครบครันมากนะครับแถมยังมีส่วนต่อเติมด้านหน้าบ้านอีกนะครับที่เราสามารถใช้เป็นห้องอเนกประสงค์ได้อีกนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับทางเจ้าของบ้านเนี่ยตั้งราคาไว้ที่ สี่ล้านห้าบาท สี่ล้านห้าแสนบาทนะครับไม่ใช่สี่ล้านห้าบาทนะสี่ล้านห้าแสนบาทนะครับก็สำหรับท่านใดเนาะที่อยากเข้ามาชมบ้านจริงนะครับแล้วก็หรืออยากมาดูนะครับบางส่วนที่บอลอาจจะไม่ได้รีวิวให้ดูอยากมาดูบ้านจริงว่าเอ้ยตัวบ้านเนี่ยโครงสร้างดีไหมอะไรอย่างไรก็สามารถนัดบอลนะครับเข้ามาที่ description ด้านนี้ได้บอลจะทิ้งรายละเอียดแล้วก็ช่องทางการติดต่อไว้ตรงนี้ นะครับโอเค วันนี้นะครับบอลก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับเรื่องบ้านๆที่เราภูมิใจนำเสนอในวันนี้สวัสดีครับ